Can't get over how you talk to me, like I'm all you're ever gonna need. Seeing colors that I've never seen. I love it how you love me electric, like you do. Love it how you love me electric, always you. Love it how you love me electric, electric. I love it how you love me electric.
สวัสดีครับผมก็มาพบกับยุทธเช่นเคยครับกับช่อง Lifestyle by yut นะครับที่จะมาเผยแผ่เรื่องราวนะครับเตือนภัยเกี่ยวกับสินเชื่อมิจฉาชีพต่างๆสินเชื่อออนไลน์ต่างๆที่เราโดนโทรทวงข่มขู่นู่นนี่นั่นข่มขู่ทั้งญาติพี่น้อง เพื่อนที่ทำงานเลย เละเทะไปหมดนะครับเพราะเราเข้าไปกด กู้เงิน ทั้งจะผิดพลาดเอ่ยหรือลองกดก็ดีเอ่ยนะครับ แล้วสรุปว่าเราไม่จ่ายนะครับเพราะมันเป็นมิจฉาชีพที่เราบอกว่าเออเราเราจะไม่จ่ายมันยิ่งจ่ายยิ่งแย่ยิ่งจ่ายเงินยิ่งโอนเข้า แล้วเราจะทำยังไงที่ว่ามันจะโทรทวงข่มขู่ กับบุคคลที่สามเราจะอธิบายยังไง ให้บุคคลที่สามเนี่ยเข้าใจตัวเรา มากขึ้น นะครับผมนะเพราะส่วนมากแล้วเนี่ย บุคคลที่สามเอ่ยทั้งเอ่ออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเราหรือเป็นญาติพี่น้องเนี่ย คือเขาจะโมโหอะเวลาใครก็ไม่รู้ โทรมาหาเนี่ย แล้วมาข่มขู่นู่นนี่นั่นหาว่าเราเป็นคนค้ำประกัน ไอ้คนนี้อะไรอย่างนี้นะครับ นะฮะพอเราอธิบายไปแล้วเนี่ยบางทีเขาจะไม่เชื่อด้วยอารมณ์ตอนนั้นที่เขายังโมโหอยู่นะครับเราก็ต้องค่อยๆเจรจานะครับผม อ่ะก็มีประสบการณ์จากหลายๆคนนะครับที่ทั้งผ่านมาได้ทั้งยังติดปัญหาเรื่องนี้อยู่นะครับผมอ่ะหนึ่งเลยนะครับที่จะอธิบายให้ทางเขาเข้าใจเนี่ย อธิบายว่าเฮ้ยเราไม่ได้เอาชื่อคุณพี่ไปค้ำประกันเลยนะ ก็คือ ต้องถามคุณพี่ว่าคุณพี่ เอ่อ ไอการค้ำประกันเนี่ยให้บุคคลคนหนึ่งเนี่ย ที่จะไปเอ่อเซ็นสัญญาเอ่อกู้เงินอะไรสักอย่างเนี่ยอย่างน้อยๆเลยเนี่ย มันต้องใช้บัตรประชาชนใช่ไหมต้องมีลายเซ็นกันนะครับ ต้องมีลายเซ็นกัน หรืออย่างน้อยๆคนค้ำประกันเนี่ยเต็มที่ได้แค่ หนึ่งถึงสอง คนนะครับ ไม่ใช่เป็นสิบ สิบคนแบบนี้ที่หนูโดนอยู่ สิบ สิบคนหมายถึงว่า ไอ้พวกมิจฉาชีพเนี่ยโทรหาคนอื่นทั่วเลย สิบกว่าคนแล้วบอกเป็น ข้อเดียวแบบนี้ว่า เอาชื่อไปค้ำประกันมันไม่จริงนะคะ อะไรประมาณนี้ต้องบอกเขาไปว่ามันต้องมีบัตรประชาชนนะมีลายเซ็นจากพี่นะพี่ถึงจะเซ็นค้ำกันได้ พี่ลองคิดดูดีๆ พี่มีข้อนี้ไหมหนูก็ไม่เคยเอาบัตรประชาชนพี่มาไม่เคยเอาเอกสารพี่มาเลยแล้วพี่จะมาค้ำประกันให้หนูได้ยังไงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันคือมิจฉาชีพนะพี่ที่มันกำลังหลอกพี่อยู่ นะ เพราะหนูไม่จ่ายไงถ้าหนูจ่ายอ่ะมันจะโอนเข้ามาเองอีกเหมือนพี่ๆน้องๆทุกคนที่โดนกันอยู่หนูก็อธิบายเบื้องต้นให้พี่แบบนี้แหละนะสองคุณพี่ ที่มันโทรหาพี่เนี่ย หนูว่าเมมชื่อเล่นอย่างเดียวนะพี่ สมมุติว่าพี่ชื่อเอกเนี่ย พี่เอกหนูไม่ได้เอาชื่อพี่ไปค้ำประกันเลยถ้ามันโทรมาอีกพี่เอกลองถามเขาดูว่า รู้จักชื่อจริงนามนามสกุลจริงของพี่เอกไหม มันก็ไม่รู้ ใช่ไหมครับ เพราะการกู้ยืมเงินหรือการไปค้ำประกันกันทำเอกสารอะไรพวกนี้มันต้องรู้ชื่อจริงนามสกุลจริงของคุณด้วยแต่ทำไมมันไม่รู้อ่ะมันรู้แค่เบอร์มือถือกับชื่อเล่นพี่ที่หนูเมมไว้ ถูกไหมครับพี่ นะ เราก็พยายามบอกนะครับพยายามบอกเนี่ยอธิบายเหตุผลที่ผมบอกเนี่ยเฮ้ยมันเป็นเรื่องจริงนะครับ เรื่องจริงเลยทุกอย่างมันต้องมีเอกสารมันต้องมีสิถ้าจะไปค้ำกันเนี่ยโอ้ไม่ใช่ว่ามีแค่เบอร์โทรชื่อเล่นเนี่ยเหรอเออเอกสารบัตรประชาชนพี่ก็ไม่มีมันไม่มีอะไรของพี่เลย นะพี่ลองคิดดูนะลองลองวิเคราะห์ดูเอ่อว่าเหตุผลของหนูเนี่ยมันสามารถทำให้พี่เข้าใจหนูขึ้นมากไหม นะครับ สามเลย ถ้ายัง แหม เหตุผลแค่นี้ไม่พอใจ เราก็ต้องไปสสนแล้วแหละเนาะไปสถานีตำรวจนะครับ แล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันว่าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้มานะครับ ก็มีคลิปที่แล้วก็เรื่องการแจ้งความหรือลงบันทึกประจำวันอะไรก็ทำอย่างไรจะต้องเข้าไปคุยกับเขาอย่างไรก็มีบอกนะครับนะครับก็นี่แหละก็คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วแหละที่ที่ผมก็ไม่รู้จะทำไงแล้วนะฮะก็ใช้การลงบันทึกประจำวันเพื่อ เอาใบลงบันทึกประจำวันของพี่ๆตำรวจนะครับเจ้าหน้าที่ร้อยเวรต่างๆนะครับ เอามาให้ทางหัวหน้างานดูนะครับว่าเนี่ยหนูเนี่ยแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าหนูอ่ะไม่ได้เอาชื่อพี่ไปค้ำประกันใดๆเลยเนี่ย หนูก็ยังไปหาตำรวจเห็นไหม นะ แล้วใบพวกนี้เราก็สามารถที่จะโพสต์ลง Facebook นะครับว่าเราเนี่ยขอแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเราไม่ได้เอาชื่อใครๆเนี่ยไปค้ำประกันเลยคือมิจฉาชีพพวกนี้ มันสามารถแฮ็กข้อมูลเราได้ นะครับ แฮ็กข้อมูลเราได้แล้วจะโทรทวงข่มขู่กดดันจะไปเผาบ้านคนนู้นทีคนนี้ทีนะ จะต้องเสียเครดิตจะต้องขึ้นลงขึ้นศาลคุณต้องจ่ายชำระให้คนนี้ เออถ้าคุณไม่จ่ายเราจะ ส่งพนักงานลงพื้นที่อย่าไปเชื่อมัน นะ อย่างคลิปต่างๆที่ผมบอกอยู่ มันไม่กล้ามา มันกลัวโดนรุมกระทืบด้วยซ้ำกลัวโดนจับด้วยซ้ำเพราะว่าคนพวกนี้เป็นแค่พนักงานทวงหนี้ที่ทำอยู่ตามบ้านใครบ้านมันนะครับอย่างคลิปที่แล้วที่ผมบอกอยู่นะ ที่ว่าแชร์ประสบการณ์จากพนักงานที่ทำงานแอปฉับไวอะไรพวกนี้ก็คือเป็นเครือข่ายเดียวกันหมดนะมิจฉาชีพนะครับพวกออนไลน์พวกโซเชียลพวกนี้มันจะทำงานอยู่กับบ้านเป็นกลุ่มใครกลุ่มมันอย่างเงี้ยครับเวลามันทำงานมันจะอบรมกันทีมันก็ เข้ากลุ่มเปิดหน้าประชุมกันว่าเฮ้ยวันนี้กูต้องไปทวงคนนี้กูต้องโทรหาคนนี้ แปดถึงสิบ คนนะฮะวันนี้กูเข้าไปอยู่แอปนี้ อย่างเงี้ยครับคลิปที่แล้วผมก็บอกอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ก็ลองทำตามดูนะครับผมนะฮะ สามเหตุผลที่เราต้องอธิบาย นะครับให้เพื่อนญาติพี่น้อง นะครับให้เข้าใจขึ้นมานะครับอย่างอันสุดท้ายก็คือถ้าไม่เข้าใจก็ต้องใช้เนี่ยใบบันทึกประจำวันนี่แหละ นะครับที่จะยื่นให้เขาดูว่าเฮ้ยแสดงความบริสุทธิ์ใจ ว่าเราไม่ได้เอาชื่อเขาไปค้ำประกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการตอบปัญหาอธิบาย นะครับ ที่ว่าจะให้เขาเข้าใจกับญาติๆเข้าใจนะครับผมก็เป็นคลิปสั้นๆหวังว่าพี่ๆทุกท่านก็จะเอาคำแนะนำ จากผมเนี่ยก็คือประสบการณ์จากหลายๆคนเนี่ยแหละ นะครับ ลองไปปรับใช้ดูนะครับ ก็ขอให้พี่ๆน้องๆทุกท่าน มีสติ ใจเย็นๆนะครับผม ใจเย็นๆอย่าเพิ่งเครียดอย่าเพิ่งวิตกกังวลเพราะว่า แต่ละคนเนี่ยเครียดจนทำงานไม่ได้เลย กินก็ไม่ได้นอนก็ไม่ได้ มันจะเสียสุขภาพจิตนะครับผมก็ผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนมีอะไรก็ทักไลน์มานะครับผมนะฮะเดี๋ยวไลน์เอ่อทางไลน์เนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นให้เอ่อไว้ที่คลิปนี่แหละครับนะฮะก็ติดต่อเข้ามานะครับ แอดไลน์เข้ามาใครอยากเข้ากลุ่มก็แอดไลน์เข้ามาแล้วก็พิมพ์คำว่าขอเข้าร่วมกลุ่มนะครับกลุ่มปรึกษาเกี่ยวกับสินเชื่อมิจฉาชีพเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยในกลุ่มเราก็มี เพื่อนๆพี่ๆที่คอยร่วมกันตอบคำถามและอธิบาย ดีกว่าเราอยู่คนเดียวเนาะ ดีกว่าเราอยู่คนเดียว มาช่วยกันปรึกษากันคุณไม่ต้องพิมพ์ถามอะไรก็ได้คุณอ่านจากที่เขา เม้นคุยกันในกลุ่มก็ได้นะครับมันก็อาจจะเป็นข้อคิดดีๆมาให้เราเนี่ยปรับใช้แก้ไขปรับปรุง ที่เราเจอกันอยู่นะครับบางคนถามว่าเอ้ยพี่มันนานไหมอ่ะมันมันถึงจะเลิกโทรอ่ะจริงๆอ่ะผมก็ตอบยากนะผมก็ใช้จากประสบการณ์ทุกๆคนที่เจอกันมาเนี่ยก็ประมาณเดือนกว่านะมันจะเบาลงมากเลยเบาลงเลยแหละนะครับคือมันคิดว่ามันไม่ได้จากเราแล้วเนี่ยนานๆทีค่อยโทรก็ได้วะ ทวงแล้วทวงอีกก็ไม่ได้เงินสักทีนะครับก็ฟังไว้นะครับมันก็เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะอ่าไม่มากก็น้อยนะครับนะเอาไปปรับใช้กันดูโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากแชร์กันด้วยนะครับผมนะฮะก็ใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากติดตามด้วยครับมันเป็นประโยชน์อย่างมากโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ โชคดีครับผม